ครับผมสวัสดีครับหลังจากที่เรา เช็คแล้วนะครับว่าอาการตัวนี้น้ำมันซึมนะครับผม ก็มาดูสาเหตุจากน้ำมันซึมนะครับ น้ำมันซึมออกชุดซีลนะครับผมนี่คือชุดลูกสูบนะครับผม เราได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าไอตัวลูกสูบนะครับเห็นไหมมันมีรอยตามดนะครับ มีรอยตามดแล้วก็ลูกสูบมันเป็นคลื่นแล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะชุดซีลเข้าไปแล้ว ใช้ไปอย่างสักพักน้ำมันก็จะซึมอีกนะครับเพราะว่าลูกสูบมันลายนะครับ ลูกสูบมันลายเป็นคลื่นมันก็จะไปเสียดสีกับไอตัวชุดซีลทำให้ชุดซีลมันแตกเหมือนเดิมนะครับผม เราก็เลยต้องเปลี่ยนในตัว นี่ครับ ชุดลูกสูบไปด้วยเลยนะครับผม สำหรับเครื่องนี้ก็จะใช้ลูกสูบ3ตัวนะครับผม1 2 3 3ตัวนะครับ สำหรับชุดลูกสูบมันก็จะตกอยู่ตัวละ320 บาทนะครับ แล้วก็ ชุด ซีลน้ำมันนะครับซีลน้ำบวกซีลน้ำมันจะตกชุดละ150 บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ครับผมต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเอา ลูกสูบออกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเปลี่ยน ชุดลูกสูบแล้วก็ไอตัวซีลน้ำมันตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนชุดลูกสูบแล้วก็ซีลน้ำมันตัวนี้โอ้ทำไมมันย้อนแสง ก็อาการก็มันมีน้ำมันซึมออกมานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนไปเลยทั้งหมดเลย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเฉพาะไอตัวชุดซีลไป ลูกค้าก็ต้องกลับเข้ามาอีกเหมือนเดิมครับมันก็ต้องรั่วเหมือนเดิมเพราะว่าลูกสูบมันลายแล้ว ก็อะไรก็ไม่แพงครับ ตัวนี้ค่าซ่อมไม่เกิน 1,300 บาทนะครับผมประมาณ 1,200 กว่าบาทค่าซ่อม นี่ครับก็จะมีน้ำมันไหลออกมาเรียบร้อย น้ำมันนี่ก็สำคัญนะครับก็ ถ้าเกิดเป็นร้านคาแคร์ก็ต้อง ประมาณเดือนหนึ่งครับต้องเปลี่ยนน้ำมันครับผม ไม่เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี้ก็ จะทำให้ตัวอื่นพังไปด้วยนะครับ อันนี้คือเซตของเขานะครับผม อันนี้เป็นเครื่องระบบสวัสดเพจ นี่คือลูกสูบของเขานะครับผม นี่ลูกที่หนึ่งนะครับ นี่ลูกที่สอง ลูกที่สาม นี่ครับ นี่เห็นไหม ทำไมถึงเปลี่ยนลูกสูบเห็นไหม เนี่ยมันลายนะครับ นี่มันลายครับผม นี่กล้องทำไมไม่โฟกัส เห็นไหมครับเดี๋ยวโฟกัสกล้องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับลูกสูบมันลาย ให้มันขึ้นแล้วก็เป็นตามดนะครับมันทำให้ไปเสียดสีกับไอตัว ชุดซีลนะครับชุดซีลชุดนี้ นี่ทำให้มันไปเสียดสีกับชุดซีลชุดนี้ ก็น้ำมันก็หยดลงมานี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกัน อันนี้ก็เขาเรียกชุด swatch plate ครับ นี่คือ swatch plate ของเขาไอตัวไปเตะ ตัวลูกสูบให้มันสร้างแรงดันนี่ครับ เนี่ยถ้าน้ำมันหมดไม่เปลี่ยนน้ำมันตัวนี้ก็จะพังไปอีก จะเสียเงินไปอีกครับผม เรา overhaul ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผม <coughs> นี่แกะ ซีลน้ำมันออกมา นี่คือซีลน้ำมันของเขานะครับผม ซีลน้ำมันก็จะมี2ตัวประกบกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับผม มันจะมีอยู่3ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรา ล้างก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะไปเปลี่ยน ประกอบชุดซีลกันนะครับผมก็วิธีการ ซ่อมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับขอแค่เรา บำรุงรักษานะครับผม ไม่ใช่ว่าเราใช้อย่างเดียว เดี๋ยวเราหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราล้างเสร็จเราไปดูขั้นตอนการประกอบเลยนะครับผม
นี่ครับในวิธีการทำงานเลยนะครับผม ก็ต้องล้างให้ลูกค้าให้มันสะอาดนะครับผมถ้าไม่สะอาดก็ มันก็จะพังอีกนะครับ สำหรับไอตัวเครื่องฉีดน้ำนี่มันก็จะมีสามส่วนมีมอเตอร์แล้วก็ ห้อง เขาเรียกห้องไอชุด แบริ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนสุดท้ายก็เป็นชุดปั๊มนะครับ หลังจากที่เราเอาซีลน้ำมันออกแล้วเดี๋ยวต่อไปเราเป็นเอาซีลน้ำออกนะครับเพราะเราชุดนี้เราต้องเปลี่ยนด้วยกันนะเพราะมันมาด้วยกันนะครับทั้งซีลน้ำซีลน้ำมันนะครับแต่ตัวซีลน้ำซีลน้ำมันนี่ราคาอยู่ประมาณ150 บาทนะครับ ต่อเซตนะครับผม ไอ้เครื่องนึงมันจะใช้อยู่3เซต อันนี้เป็นตัวแหวนรอง ข้างในจะเป็นซีลน้ำมันไอ้ซีลน้ำนะครับผมนี่ซีลน้ำนะครับผม ซีลน้ำใช้ไปใช้ไปนานๆก็จะเกิดการกรอบนะครับผมเพราะว่าความร้อนมาโดนน้ำมาโดนความเย็นนะครับก็ทำให้ซีลกรอบไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนด้วยนะครับผม ส่วนพวกชุดวาล์วชุดอะไรมันก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ไม่ต้องยุ่งกับเขานะครับผม ถ้าเกิดวาล์วหักวาล์วพังนี่อาการของเขาก็จะเป็น เวลาใช้งานมันจะสั่นตึ๊ดๆๆนะครับผม ปืนก็จะสั่นแล้วก็เกจวัดแรงดันก็จะเข็มตีสั่นนะครับผมถ้าเกิด ชุดวาล์วมีปัญหานะครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับผม หลังจากที่เราล้างอุปกรณ์เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับ ก็แรกก็ประกอบชุดตัว ซีลน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับ ซีลน้ำมันก็จะอยู่ตัวนี้นะครับผมไอ้ที่ว่ามันรั่วนะครับ นี่นะครับเซตหนึ่งมันก็จะมาอยู่ประมาณ5ชิ้นนะครับผม สำหรับซีลน้ำมัน นี่ก็จะเป็นซีลน้ำ ซีลน้ำมันนะครับผมซีลน้ำมันก็จะมี รอยหยักเยอะนะครับไม่เหมือนกับซีลน้ำนะครับผม ลูกค้าก็สามารถซื้อไปประกอบเองได้นะครับ ก็วิธีใส่นะครับก็มี วิธีใส่นะครับมันก็จะซีลมันก็จะมีหงายมีคว่ำนะครับผม เราก็ต้องคว่ำลงมันลงนะครับผม คว่ำมันลงเพื่อให้มันกักน้ำมันนะครับผม นี่ครับเนี่ยเอาส่วนนี้นะครับ เอาเนี้ยคว่ำลงนะครับผมคว่ำลงอย่างนี้ ซีลน้ำมันก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ3ตัว ครับนี่ก็จะเป็นการใส่หมวกนะครับไอใส่หมวกไอตัวลูกสูบนะครับผม เห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมใส่หมวก
หมุนเบิ่ง
ใส่หมวกไอตัวรองสปริงนะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะ ทำเป็นหมดนะครับ ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้ ทาน้ำมันบ่ เรียบร้อยนะครับสำหรับใส่ ลูกสูบกับไอตัว ชุดซีลนะครับต่อไปก็จะเป็นประกอบไอตัวชุดแบริ่งนะครับผม นี่ครับเอาตัวคว่ำลงนะครับผมคว่ำชุดแบริ่งลงนะครับผมมันจะมี ลายของเขาอยู่นะครับนี่เอานี้คว่ำลงนะครับผม แล้วก็จะมีตัวประกบแบริ่งที่เป็นร่องนะครับรับกับลูกปืนนะครับผมถ้าใส่ผิดนี่ดังทันทีนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะตัว เขาเรียกไอ้ตัวแผ่นสวัสดินะครับผม เป็นจานเอียงนะครับผมรับรองลูกปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พอมันทำงานมาปุ๊บลูกสูบมันก็จะวิ่งมานี่วิ่งมานี่ก็จะ เกิดการเอียงก็จะทำให้ลูกสูบมันเคลื่อนที่ได้นะครับผมหลักการก็มีแค่นี้ครับระบบ เครื่องฉีดน้ำแบบสวัสดิเพจนะครับผมแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นตัว ซีลนะครับผมกันน้ำมันนะครับผม
โอลิง
หรือว่าโอลิงนะครับผมโอลิงใหญ่ กันน้ำมันรั่วออกจากห้อง
พอ ออกยากก็
ไปก็จะเป็นประกบเลยนะครับผม มาดูขั้นตอนการประกอบเลยครับนี้ก็จะใช้แรงกดหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวไปจับช่วยกันเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ เพราะว่ามีแรงของสปริงดันอยู่นะครับต้อง แบบนี้นะครับผม ก็สำหรับที่นี้ก็ยาวนะครับเราก็จะตัดให้มันสั้นที่สุดนะครับเพื่อ ให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถซ่อมได้นะครับเครื่องฉีดน้ำนะครับผม พอแค่มีอะไหล่นะครับก็แนะนำให้ซื้อสินค้าที่มีอะไหล่รองรับนะครับ ถ้าเกิดซื้อสินค้าที่ไม่มีอะไหล่ เท่ากับว่าคุณซื้อไปใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับผม
ตรง
สำหรับลูกค้าต้องการอะไรตัวไหนผมก็อยากขึ้นเบอร์แล้วก็ ID Line ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดเรา ดูแลรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับผม ต่อไปเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็รันเครื่องดูครับเพื่อเช็คว่า น้ำมันมันจะซึมไหมนะครับผม บางคนไม่รู้นะครับว่าเครื่องฉีดน้ำมันมีน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้อย่างเดียวก็เรียบร้อยครับ เสียตังค์อีก
ทำไงสัตว์
นี่ครับว่านี่จุดเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันเราก็มาดูตรงนี้นะครับผมนี่คือตามแมวของเขา เติมให้มันปิ่มๆตามแมวนะครับให้มีเหลือแค่ประมาณ เห็นนิดเดียวนะครับผม ครับเติมน้ำมันก็นี่ครับให้มันเห็น เต็มเกือบเต็มตาแมวนะครับให้มีช่องว่างนิดเดียวนะครับ ก็น้ำมันที่เติมนะครับก็เป็นน้ำมันทั่วไปนะครับเบอร์40ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นการรันเครื่องนะครับ นี่ครับเราก็อย่ารันเครื่องดูว่ามันมีน้ำมันซึมออก ตรงนี้ไหมนะครับผม ถ้าเกิดมีน้ำมันไหลลงมาตรงนี้ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็แห้งนะครับผม นี่ครับวิธีการเช็คนะครับผม มาที่แรกนะครับน้ำมันมันหยดลงออกมาอย่างนี้นะครับผม เราถึงได้เปลี่ยนนะครับผม ครับต่อไปก็เป็นการ ใส่ชุดซีลของปั๊มนะครับทีนี้ ประกอบชุดซีลของปั๊มนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือชุดซีลของปั๊มนะครับผม นี่นะครับนี่คือชุดซีลน้ำมันชุดซีลน้ำชุดซีลน้ำมันก็จะมีอยู่2ตัวนะครับตัวประกบรองซีลกับตัวชุดซีลน้ำนะครับผมประกบเข้ากัน แล้วก็คว่ำลงนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ กันน้ำ วิ่งเข้ามาหาตัวไอ้ชุด ลูกสูบนะครับผม ชุดไอ้น้ำมันเครื่องนะครับห้องน้ำมันเครื่องนะครับผม นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับผมประกอบชุดซีลน้ำนะครับผม หลังจากที่มีชุดซีลน้ำมันก็จะมีชุดรอง เขาเรียกไอ้ชุดรองไอ้รองซีลนะครับผม นี่ครับตัวหนึ่ง ก็จะประกบเข้านี้นะครับผม
งาน
เหมือนรองซีล ตัวนี้ก็จะอยู่รองนี้ กั้นระหว่างไอตัวชุดแหวนทองเหลืองนะครับผม นี่ก็ชุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ครับหลังจากที่เราประกอบชุดซีลเข้ากับตัว ชุดแหวนทองเหลืองนะครับหน้าประกบนะครับมันก็จะมีลายประกบอยู่นะครับ นี่นะครับผม ตรงประกบของเขา
ความมีเสมอ
นี่เสมอกันนะครับคว่ำลงนะครับผม ซีลก็จะคว่ำลงนะครับซีล นะครับดูชุดซีลนะครับผมมันก็จะคว่ำลงนะครับ นี่นะครับ หน้าตัวนี้ก็จะไปประกบกับไอตัว ซีลน้ำซีลไหนเขาเรียกอะไรซีลน้ำมัน
ปิด ของไหม
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปลองน้ำกันนะครับผม ครับก็หลังจากที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเครื่องนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับผม เครื่องนี้ค่าซ่อมก็อยู่ที่ประมาณ 1,250 บาทนะครับผม เดี๋ยวมาลองกันนะครับผมว่ามันจะ เปลี่ยนแล้วมันจะแรงไหมนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผม ก็เทสแล้วก็ พร้อมส่งลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบานะครับผม ตัวหลีนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเพิ่ม นี่นะครับก็ ยอดเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่ สนใจหรือว่าต้องการอะไรนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับเบอร์ 043-306770 หรือว่า ID Line KTW Line 6000 นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากว่า สำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อเครื่องฉีดน้ำครับก็ควรเลือกซื้อเครื่องฉีดน้ำที่มีอะไหล่รองรับนะครับผม ถึงจะใช้กันยาวๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม